อาร์เน่ สล็อตกับซิมโฟนีที่ต้องจูนใหม่หลังพักเบรกทีมชาติ อาร์เน่ สล็อตกำลังทำอะไรบางอย่างผิดจังหวะตั้งแต่เข้ามาคุมลิเวอร์พูลเขาไม่ควรจะออกสตาร์ทได้แรงขนาดนี้ แต่พอทำได้ความคาดหวังก็พุ่งสูงปรี๊ดลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่มาแรงสุดในลีกทุกอย่างดูราบรื่นจนเกือบไม่มีใครตั้งคำถาม ตอนนั้นมีแต่คนพูดว่าหงส์แดงมีลุ้นซีแชมป์นักข่าวพาดหัวกันใหญ่สล็อตควบคุมสถานการณ์ได้ตราบใดที่ทีมยังเล่นดีเหมือนเทพนิยายแต่โลกฟุตบอลมันไม่ง่ายแบบนั้น ออกสตาร์ทได้สวยแต่ ก่อนพักเบรกทีมชาติแต่ละครั้งฟอร์มของลิเวอร์พูลมักจะดูดี ยกเว้นครึ่งแรกที่เล่นไม่ออกในเกมกับอิปสวิชลิเวอร์พูลออกตัวแรงด้วยการชนะ3นัดรวดปิดท้ายด้วยการบุกอัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์ แทรฟฟอร์ด แฟนบอลเริ่มเลิกเศร้ากับการจากไปของเจอร์เก้นคล็อปมีแต่เสียงชื่นชมว่าสล็อตดูมีของ ถึงแม้จะสะดุดแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านแต่กลับเป็นผลดีเพราะทำให้ทีมลดความกดดันลงแล้วพวกเขาก็เดินหน้าต่อ ชัยชนะที่เซลเฮิร์สภาคเหนือคริสตัลพาเลสแม้ว่าจะขาดอลิสันและได้ประตูจากดิโอโกโชตาที่แทบไม่ได้ลงสนามทำให้ทีมเก็บชัยชนะ6จาก7นัดก่อนเบรกเดือนตุลาคม พอถึงเดือนพฤศจิกายนลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าอย่างแข็งแกร่งชนะแอสตันวิลล่า2-0 และถล่มไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น4-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พวกเขาทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้5คะแนนและนำอาร์เซนอล10แต้มสล็อตถึงขั้นให้สัมภาษณ์ในทีวีว่าจะใช้เวลาว่างไปช่วยลูกสาวอ่านหนังสือสอบบรรยากาศชื่นมื่นสุดๆนี่อาจเป็นช่วงที่มิเกลอาร์เตต้าและเป๊ปกวาร์ดิโอลา เริ่มรู้สึกว่าลิเวอร์พูลภายใต้กุนซือจากเฟเยนูร์ดกำลังจะเข้ามาเป็นคู่แข่งตัวจริง จากนั้นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มเทพอัดทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และเรอัลมาดริดด้วยสกอร์เดียวกัน2-0 แม้แต่ในเกมที่ต้องลุ้นหนักสอเสือลอลิงไม้แต่คู่อ่างต่อเต่าก็ยังโชว์กึ๋นอย่างนัดเจอฟูแล่มที่ทีมเหลือผู้เล่น10คนแต่เขาสามารถปรับแท็กติกให้เหมือนเล่น11-11 ได้ ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงทิ้งอาร์เซนอลที่เจอปัญหานักเตะเจ็บถึง12แต้ม ส่วนเป๊ปต้องออกมาพูดถึงรอบชิงชนะเลิศ9นัดเพื่อลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนลีก จุดสะดุดแรกของสล็อต แล้วเสียงแห่งความกังวลก็ดังขึ้นในเดือนมีนาคม วันที่15คือวันสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลยังรู้สึกว่าคุมเกมได้อยู่ ความเสียหายใหญ่เกิดขึ้นเมื่อพวกเขาแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงและตามมาด้วยความพ่ายแพ้ในศึกแอนฟิลด์ใต้ ทีมที่เคยครองเกมรอบแบ่งกลุ่มแบบแม็กเวอร์สแตเพนควอลิฟายรถแข่งกลับพลาดท่าในช่วงสำคัญ สล็อตเริ่มตระหนักว่าฟุตบอลน็อกเอาท์มันโหดร้ายเขายอมรับว่า แม้แต่ลิเวอร์พูลก็แพ้ได้ จริงๆแล้วความนิยมในตัวสล็อตอาจต้องใช้เวลาสะสม เพราะแฟนบอลเพิ่งผ่านช่วง9ปีที่เต็มไปด้วยอารมณ์ร้อนแรงกับคล็อป ฟอร์มช่วงแรกที่ชนะ11นัดเสมอ1แพ้1อาจดูเหลือเชื่อใช่นี่คือนักเตะของคล็อปแต่สล็อตเป็นคนทำให้พวกเขาเล่นได้อย่างเป็นระบบ แต่ฟุตบอลก็เหมือนดนตรีซิมโฟนีมี4 part และ part สุดท้ายที่ยาวที่สุดกำลังเพี้ยนไป ความพ่ายแพ้ต่อนิวคาสเซิลในนัดชิงคาราบาวคัพอาจดูสมเหตุสมผลแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามกลับไม่เป็นเช่นนั้น สล็อตดูเครียดตั้งแต่ต้นเกมและทันทีที่หลุยส์ดิอาซยิงพลาดในการดวลกับคีแรนทริปเปียร์สีหน้าเขาก็ดูหนักใจ ลิเวอร์พูลเหมือนกลายเป็นตัวประกอบในวันที่นิวคาสเซิลกระหายชัยชนะพวกเขาเดินเข้ากับดักที่เอ็ดดี้ฮาววางไว้ สัปดาห์สุดโหดของลิเวอร์พูลเริ่มจากการเสียประตูง่ายๆให้เซาท์แฮมป์ตัน และจบลงด้วยการแพ้ที่เวมบลีย์ เป้าหมายคือแชมป์ลีก 20 สมัย ในเกมแรกที่คุมทีมในพรีเมียร์ลีก สล็อตทำให้ลิเวอร์พูลมีอัตราผ่านบอลแม่นยำสูงสุดเป็นประวัติการณ์ บางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมทีมในยุคของเขาไม่ได้ดูหวือหวาแบบยุคคล็อป ช่วงแรกลิเวอร์พูลบุกขยี้คู่แข่งแบบนิ่มๆ แต่ตอนนี้พวกเขากำลังหมดแรง จังหวะเกมที่ลุ้นระทึกเหมือนบาสเกตบอลที่แฟนบอลเคยชินกำลังกลับมาอีกครั้งแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะมีโอกาสสูงมากที่จะคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกต่อหน้าแฟนบอล จุดผิดพลาดของสล็อตเขาไม่สามารถรักษาสมดุลได้ตลอดเวลา ลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดในโลกอีกต่อไป และต้องรอปี 2026 หากหวังกลับมาเป็นราชาแห่งยุโรป ทีมนี้ไม่ได้แพ้เกมลีกมาตั้งแต่เดือนกันยายน แต่ความจริงข้อนี้ไม่มีใครสนใจแล้ว สิ่งที่สำคัญกว่าคือเกมถัดไปคือศึกเมอร์ซีไซด์ได้ดีกับเอฟเวอร์ตันที่แอนฟิลด์และไม่มีที่ว่างให้ใครเล่นแบบไร้ใจ แชมป์ลีกสมัยที่ 20 กำลังอยู่ในมือเว้นแต่จะเกิดเรื่องพลิกล็อกแบบสุดโต่งขึ้นมาอีก แต่สุดท้ายลิเวอร์พูลจะเป็นฝ่ายได้พูดประโยคสุดท้ายของซีซั่นนี้แน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากเรา มีความคิดเห็นหรือเรื่องที่อยากให้เราพูดถึงคอมเมนต์มาบอกกันได้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ